สวัสดีสมาชิก Facebook Fanpage Gu Bonsai นะครับ แล้วก็สวัสดีสมาชิก YouTube Channel Gu Bonsai ทุกคนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ Gu Bonsai Workshop นะครับ ผมจะพาทุกท่านมา รู้จักกับเทคนิคในการ คัดกิ่งนะครับ ครับผม การคัดกิ่งนะครับ การคัดกิ่งคืออะไรนะครับ ต้องขอ อธิบายก่อนสำหรับ บางท่านที่อาจจะเป็นมือใหม่นะครับ การคัดกิ่งก็คือ หลังจากที่เราได้ ต้นไม้มาแล้วเนี่ยนะครับ ต้นไม้จากการขุดหรือการ ปักชำหรือการตอนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราได้มาแล้วเราเลี้ยงไปสักพักหนึ่งนะฮะ เลี้ยงไปสักพักหนึ่งแล้วมันแตกกิ่งก้านสาขาออกมาเยอะแยะมากมาย นะครับ การคัดกิ่งก็คือการเลือกที่จะ ใช้กิ่งที่จะเป็น บอนไซในอนาคตนะครับ คือกิ่งที่เราจะสร้างเป็น ต้นไม้ จำลองในอนาคตนะครับ จะสังเกตเห็นว่า ต้นไม้บางต้นเนี่ยมีกิ่งแตกออกมาเยอะแยะเลยนะครับ บางจุดเนี่ยก็ แตกออกมา2กิ่งใน1ตานะครับ อย่างนี้ก็มีทีนี้ ก็เลยจำเป็นต้องมีการคัดเลือกนะครับ เลือกเฉพาะกิ่งที่จำเป็นต้องใช้นะครับ การเลือกกิ่งที่จำเป็นต้องใช้เนี่ยนะครับ มีข้อดีอยู่นะครับ คือจะเป็นการช่วย ลดการ ให้อาหารสำหรับกิ่งที่ไม่ต้องการนะครับ อย่างที่สองก็คือเป็นการ เลือกตำแหน่งกิ่งที่เหมาะสมสำหรับการ ทำให้ไม้ดูมีความสมดุลและสวยงามแล้วก็เป็นบอนไซที่ดีในอนาคตนะครับ โอเคครับ ทีนี้ต่อมานะครับ หลังจากที่เราคัดกิ่งที่ มันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ต้องการออกไปแล้วนะครับ ทีนี้ต่อมาก่อนที่เราจะเลือกว่าจะให้กิ่งไหนเป็นกิ่งเมนหลักนะครับ ผมจะทำการ คัด ส่วนที่ใบที่มันติดกับกิ่ง ด้านล่างออกก่อนนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะฮะ เนี่ยฮะใบที่มันออกมา จาก บริเวณโคนของกิ่ง ตรงนี้จะคัดออกให้หมดก่อนเพื่อที่จะได้มองเห็นนะครับ อย่างในกรณีต้นกระเสียวต้นนี้ผมจะยังไม่ริดใบนะครับ เพราะว่าขนาดกิ่งเขา ยังไม่โตพอนะครับ ทีนี้พอเราริดใบออกปุ๊บเนี่ย ใบพวกนี้เป็นส่วนในการปรุงอาหาร ถ้าเขาปรุงอาหารไม่ได้ปุ๊บกิ่งก็จะมีขนาดเท่าเดิมจะไม่โตนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเก็บเอาไว้ก่อน แต่ว่าถ้าในกรณีที่ ต้นไม้ของท่านเนี่ย มีใบที่แก่แล้ว ท่านสามารถริดใบออกได้ทั้งหมดนะครับ ของผมเนี่ยใบมันเพิ่งแตกออกมาได้ไม่นานนะครับ แต่ว่าผมมองว่ากิ่งที่มันแตกออกมาเนี่ยมันเยอะแล้วมันแย่งกันนะครับ มันแย่งอาหารกัน ผมจึงเลยจำเป็นต้องคัด กิ่งที่ ไม่จำเป็นออกก่อนนะครับ แต่ว่าจะไม่ริดใบนะครับ กิ่งยังไม่ ยังเป็นช่วงระยะแรกระยะที่2เนี่ยยังไม่ได้ซับซ้อนอะไร เพราะฉะนั้นสามารถยังไม่ต้องริดใบก็ได้นะครับ สามารถที่จะคัดกิ่งได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะคัด กิ่งที่ไอใบที่มันออกมาจากโคนกิ่งออกทั้งหมดก่อนนะครับ อย่างพวกนี้นะฮะ เนี่ยฮะ โอเค เผื่อบางท่านยังงงๆอยู่ว่า ตรงส่วนไหนนะครับ ที่เป็นใบที่ติดกับโคนกิ่งคือพวกนี้นะครับ เดี๋ยวจะคัดให้ดูนะฮะ พวกนี้นะฮะ พอเราคัดออกไปแล้ว เราจะเห็น โครงสร้างของไม้นะครับ คือ กิ่งมันจะโล่งขึ้นนะครับ ลำต้นต่างๆเนี่ยจะโล่งขึ้น ส่วนพวกนี้ไม่จำเป็นอยู่แล้วนะครับ เราไม่เอาอยู่แล้วนะครับ อาจจะเคลียร์ขึ้นมาสักข้อตาที่2ก็ยังได้นะฮะ อย่างนี้นะครับ นี่ฮะ อย่างนี้ตรงนี้ก็ยังคัดออกได้ โอเค ก็จะเห็นว่า เราสามารถมองเห็นตำแหน่งกิ่งที่มันแตกออกมาได้ชัดเจนขึ้นนะครับ หลังจากที่คัดใบพวกนี้ออกนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยครับ มันมีกิ่ง ก้านที่ชัดเจนขึ้น เราก็จะง่ายแล้วฮะในการที่จะเลือกนะครับ ง่ายแล้ว ทีนี้ผมก็จะทำการเลือก กิ่งที่ จะสร้างเป็นกิ่ง ต่อไปในอนาคตเอาไว้ แล้วก็คัดกิ่งที่ ไม่มีประโยชน์ออกนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยครับ โอเคครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะคัดกิ่งเนี่ย อยากให้ดูภาพรวมของไม้ก่อนนะครับ อย่างต้นนี้นะครับ ภาพรวมนะฮะ ก็จะเห็นว่า มี กิ่ง กิ่งซ้ายกิ่งขวานะครับ มีด้านหลังนะครับ มีกิ่งด้านหลัง แล้วก็มี ด้านบนนะครับ ก็จริงๆองค์ประกอบแตกออกมาค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างครบนะครับ ก็แต่ว่าจะเห็นว่ากิ่งซ้ายกิ่งขวากิ่งหลังหรืออะไรที่แตกออกมาใหม่เนี่ย มันมีกิ่งที่ซ้อนกันอยู่หลายกิ่งมากนะครับ ทีนี้เราจะคัดยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมจะเริ่มจากกิ่งด้านหลังนี้ก่อนนะครับ จะเห็นว่า เดี๋ยวปรับเลนส์นิดหนึ่ง ตรงนี้นะฮะ ผมทำการเขียงบริเวณนี้ออกไปนะครับ การเขียงก็คือการหั่นออกนั่นแหละฮะ ผมหั่นส่วนนี้ออกไป ทีนี้ มันแตกกิ่งออกมาโดยรอบเลยนะครับ โดยรอบเลย ทีนี้ จะเลือกยังไง นะครับ จะเลือกยังไงสำหรับ มือใหม่หลายๆท่านเนี่ยก็ จะ เป็นปัญหามากนะครับในการเลือกกิ่งที่จะเก็บเอาไว้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกนะครับ คือเป็นเทคนิคที่ไม่ตายตัวนะครับ เป็นเทคนิคส่วนตัวของใครของมันนะครับ บางท่านอาจจะตัดออกไปจนหมด เหลือไว้แค่กิ่งเดียวในตำแหน่งที่ตัวเองต้องการนะครับ หรือบางท่านอาจจะเก็บไว้3จุดก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้มาดูสไตล์ของผมบ้างนะครับ สไตล์ของผมนะครับ ก็จะถ้าอย่างนี้นะครับ ผมจะดูที่ขนาดก่อนนะครับ ขนาดของกิ่งที่ผมคัดออกไปตอนแรกเนี่ยขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ ดูจากสังเกตใหญ่กว่านิ้วผมอีกนะครับ ทีนี้ พอขนาดมันใหญ่เนี่ย ถ้าเราเหลือไว้กิ่งเดียว นะครับ เหลือไว้สมมุติผมเหลือกิ่งนี้เอาไว้กิ่งเดียว ทีนี้แผลตรงนี้จะใหญ่มาก ต้องใช้ระยะเวลานานกว่าที่แผลมันจะสมานมาหุ้มกันนะครับ เทคนิคของผมคือผมจะเหลือไว้2กิ่งนะครับ กิ่งที่ผมเหลือไว้เนี่ย จะเหลือไว้เป็นกิ่งที่ตรงข้ามกันนะครับ เป็นกิ่งที่ตรงข้ามกัน คือระยะห่างมันได้นะครับ พอกิ่งมันใหญ่ปุ๊บ พอระยะห่างมันได้ ระยะเนี่ยได้แล้วนะฮะ ทีนี้การเหลือไว้2กิ่งเนี่ยจะดีตรงที่ว่าพอ2กิ่งนี้เจริญเติบโตนะครับ เขาจะสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาหุ้ม คือเหมือนกับช่วยกันหุ้มนะครับ ทีนี้ถามว่า เอาทำไมเราไม่เก็บไว้เยอะๆเลย มันจะได้หุ้มเร็วๆ ไม่ได้นะครับ อันนี้มันจะบวม นะครับ คือถ้ามันเยอะแล้วมันช่วยกันสร้าง กิ่งนี้ก็จะใหญ่ กิ่งนี้ก็อยากจะโตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะ บวมนะครับ กลายเป็นไม้บวมตรงนี้นะครับ ไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคผมคือจะ เหลือไว้แค่2นะครับ ให้มันช่วยกันแค่2กิ่งเท่านั้นนะครับ ทีนี้2กิ่งที่เหลือไว้เนี่ย ผมจะเลือกกิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ถ้า ในกิ่งด้านหลังเนี่ยจะเห็นว่า2กิ่งนี้เป็นกิ่งที่ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็แข็งแรงที่สุดเพราะฉะนั้น กิ่งพวกนี้ผมไม่เอานะครับผมจะตัดออกแล้วก็มันอยู่ตรงข้ามกันพอดีด้วยนะครับ ก็ลองดูนะครับไม้ท่านบางที ท่านต้องการตำแหน่งกิ่งให้มันอยู่ด้านบนหรือด้านล่างอะไรเงี้ยท่านก็ตัดพวกนี้ออกก็ได้นะครับแล้วเลือกเฉพาะกิ่งบนกับกิ่งล่าง หรืออย่างของผมก็ได้นะครับผมจะเลือกซ้ายกับขวาแบบนี้ก็นอกนั้นก็จะตัดออกหมดนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นกิ่งที่แข็งแรงเสมอไปนะครับท่านสามารถเลือกตำแหน่งได้นะบางท่านอาจจะเอากิ่งเล็กก็ได้ไม่เป็นไรเลี้ยงเอาไม่นานนะครับ โอเค ผมก็จะทำการคัดกิ่งเล็กๆพวกนี้ออกนะครับ แบบนี้นะครับ ผมจะเหลือไว้2กิ่งแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะดัดนะครับ โอเคฮะจุดต่อมานะครับคือจุดด้านซ้ายนะครับ นะฮะจุดด้านซ้ายคือด้านนี้นะครับ ทีนี้มันมี ตำแหน่งที่ซ้อนกันอยู่2กิ่งคือกิ่งนี้กับกิ่งนี้นะครับ ทำยังไงนะครับบางท่านนะครับ ถ้าตามสูตร แบบ1 2 3นะครับ จะ เหลือไว้กิ่งเดียวนะครับ อาจจะเหลือกิ่งล่างกิ่งที่ต่ำๆเพราะจะทำให้ไม้มันดูเหมือนกับ มันเตี้ยลงอะไรเงี้ยนะครับ แต่สำหรับผมแล้วนะครับบ้าน Gu Bonsai ผม ไม่ตัดนะครับผมจะเก็บไว้ทั้ง2กิ่ง ผมจะเน้นความเป็นธรรมชาตินะครับคือจะ มันตามไม้ตามธรรมชาติมันก็มีกิ่งที่ซ้อนกันก็มีนะครับ ซึ่งไอ้2กิ่งเนี้ยผมมองว่าตำแหน่งเขาค่อนข้างห่างกันนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องสร้างกิ่งเดียวขึ้นมาก็ได้ผมสร้าง2กิ่งก็ได้เพราะมันห่างกันอยู่แล้วนะครับ ถามว่าอ้าวแล้วมันไม่บังกันไม่บังแสงเลยไม่บังครับเพราะว่าผมดูแล้วนะครับตำแหน่งกิ่งนี้มันทิ่มมาข้างหน้า กิ่งนี้ออกไปด้านข้างเพราะฉะนั้นเราสามารถบิดได้ครับถึงมันจะตรงกันก็เราก็สามารถบิด ให้มัน ไม่บังกันได้นะครับเพราะฉะนั้น2กิ่งนี้ผมจะเก็บไว้นะครับแล้วเลี้ยงให้โตนะครับ แล้วทีนี้เวลาเลี้ยงนะครับ ถ้ามัน โตขึ้นมาแล้วเนี่ย ผมต้องการให้กิ่งล่างมันโตกว่า นะครับทีนี้พอกิ่งนี้กิ่งบนเนี่ยโตขึ้น ผมจะเบรกก่อนแล้วปล่อยกิ่งล่างนะครับ ให้กิ่งล่างมันโตกว่าให้ได้นะครับมันถ้าเบรกปุ๊บตรงกิ่งบนจะหยุดแล้วกิ่งล่างมันจะยังเจริญเติบโตต่อนะครับอันนี้ก็คือเทคนิคนะฮะเพราะฉะนั้น2กิ่งนี้ผมเก็บไว้ทั้ง2นะครับแต่ จะมีกิ่งที่ต้องตัดออกก็คือกิ่งเล็กๆตรงนี้ กิ่งเล็กๆตรงนี้นะครับ มันอยู่ในตำแหน่งที่เป็นข้อพับพอดีนะครับ ตรงนี้ถ้าทิ้งไปนานๆ กิ่งนี้จะบวมนะครับ จะไม่ ถ้ากิ่งบวมนี่คือจะทำให้มันไม่ smooth นะครับ คือกิ่งจะไม่เรียว เพราะฉะนั้นต้องตัดออกนะครับ กิ่งนี้ไม่เอา โอเค อันนี้คือจุดที่2นะครับ โอเคครับ มาจุดที่3นะครับ จุดนี้ค่อนข้างวุ่นวายนะครับ ค่อนข้างวุ่นวาย เพราะว่า มีกิ่งแตกออกมาเยอะแล้วตำแหน่ง ไม่ค่อยดีนะครับ ตำแหน่งจะค่อนข้างสเปะสปะนะครับ จะเห็นว่ามีกิ่งที่ซ้อนกันอยู่สองกิ่งตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีกิ่งตรงข้ามกันก็มี แล้วก็มีกิ่งตรงข้อพับตรงนี้ก็มี แล้วยังมีอีกกิ่งหนึ่งที่ออกมาจากตรงนี้ด้วยครับ ทีนี้ ผมเลือกยังไงนะครับ เมื่อกี้นะครับ กิ่งด้านหลังผมเลือกคู่ตรงข้ามนะครับ กิ่งนี้กับกิ่งนี้ ถ้าในความเป็นไปได้นะครับ แต่ทีนี้ผมมองแล้วว่ากิ่งนี้เนี่ยมันออกมาชิดกับลำต้นมากนะครับ ชิดเกินไป ซึ่งถ้าทิ้งไปนานๆ กิ่งนี้อาจจะ บวมได้นะครับ ไม่แข็งแรงด้วยนะครับ แต่ระยะก็ได้แหละ แต่ว่ามันตำแหน่งมันไม่ได้นะครับ ทีนี้ลองพิจารณาใหม่นะครับ โอเค กิ่งนี้ต้องตัดออกอยู่แล้วนะครับ ไม่สมเหตุสมผลออกมาจากตรงข้อพับตรงนี้ต้องตัดออกอยู่แล้วนะครับ ทีนี้กิ่งที่ซ้อนกัน2กิ่งนี้นะครับ เดี๋ยวปรับให้ดูนะฮะ นี่ฮะ กิ่งซ้อนกัน2กิ่งนี้ ยังไงก็ต้องคัดออกนะครับ ให้มันเหลือกิ่งเดียวไว้ก่อน แต่จะเอาไม่เอาอีกเรื่องหนึ่ง แต่คัดออกให้เหลือกิ่งเดียวไว้ก่อน ทีนี้วิธีคัดนะครับ ดูที่ขนาดความสมบูรณ์อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ กิ่งไหนเล็กตัดออก กิ่งใหญ่เก็บไว้นะครับ แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกรณีนะครับ ถ้าแบบ กิ่งเล็กมันอยู่ในตำแหน่งที่สวยกว่าก็เก็บไว้ก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้คือมันเท่าๆกันนะครับ คือไม่มีผลอะไร ตัดกิ่งไหนออกก็ได้นะครับ ก็เลือกที่จะตัดกิ่งเล็กออก เอากิ่งใหญ่ไว้นะครับ นี่นะครับ กิ่งข้างบนกิ่งนี้นะฮะ ก็ตำแหน่งไม่ดีนะครับ จะเห็นว่าอยู่ตรงข้อพอดีนะฮะ นี่ครับ เป็น ลำต้นโค้งขึ้นมา โค้งขึ้นไปทางนี้นะฮะ กิ่งนี้อยู่ตรงข้อพอดี เพราะฉะนั้น ตัดออกนะครับ โอเคทีนี้เราก็จะมีกิ่งอยู่3กิ่งให้เราตัดสินใจนะครับ ยังไงดีอย่างที่ผมบอกตอนแรกกิ่งนี้ มันตำแหน่งมันค่อนข้างแบบเบียดกับลำต้นมากแล้วก็ มันชิดกับลำต้นเมนมากมี กิ่งนี้ยังออกมานิดหนึ่งนะฮะ เนี่ยครับยังออกมาจากลำต้นนิดหนึ่ง มองไงดี นี่นะฮะ แต่กิ่งนี้แบบชิดเลยนะครับ ทีนี้3กิ่งนี้นะครับตำแหน่งระยะเท่ากันนะครับเป็นสามเหลี่ยม ผมจะเลือก ใช้ อะไรอยากใช้เซนส์ตัวเองเลยแล้วกันนะครับก็คือกิ่งนี้จะไม่เอานะฮะ ถึงมันจะอยู่ตรงข้ามกันก็เถอะไม่เอานะครับ ก็จะเหลือไว้2กิ่งนี้ กิ่งนี้จะดึงลงส่วนนี้กิ่งนี้จะชูขึ้นนิดหนึ่งแบบนี้นะครับก็ทำให้ระยะมันห่างกันแล้วนะครับแล้วก็ปรับองศาให้มันไม่บังกันบนล่าง ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับเนี่ยถ้าดูจากทางนี้นะฮะ กิ่งนี้ดึงลง ดึงลงอาจจะผลักไปด้านหลังกิ่งนี้ชูขึ้นแล้วก็เฉียงมาด้านหน้า แบบนี้ก็ได้นะครับก็ไม่บังแล้วนะครับ โอเคครับจุดสุดท้ายนะครับส่วนยอดนะฮะ ส่วนยอดนี่ ไม่ยากนะครับดูไม่ยากคือตำแหน่งเนี่ยได้หมดแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับ เล่นให้มันเป็นกิ่งด้านหน้าได้ด้านนี้ก็มาปิดช่วงโล่งช่วงนี้ได้ นะครับ แล้วพิเศษก็คือยอดของต้นกระเสียวต้นนี้นะครับเป็นตาพิเศษ เรื่องของการแตกตาเนี่ย เหมือนมี คนเขียนบทความเอาไว้นะครับว่าตาจะมีกี่ลักษณะนะครับในการแตกตานะครับ การแตกตาที่แตกออกมาตรงส่วนที่เราตัดเขียงเนี่ยคือตาพิเศษนะครับเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดีนะครับเป็นตำแหน่งหายากนะครับเพราะฉะนั้นต้นนี้แตกตาตรงจุดที่ผมตัดเขียงพอดีนะครับตรงนี้ ถือได้ว่าเป็นตาพิเศษนะครับ ไม่ใช่ตาพิเศษนะตาพิเศษ เล่นมุกทำไม ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ยอดโอเคแล้วก็แค่ดัดก็ไม่มีปัญหาทีนี้ ก็จะคัดแค่2กิ่งนี้นะครับที่ อยู่ในตำแหน่งใกล้กัน นะครับออกมาจากตาเดียวกัน2กิ่งนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็จะคัดกิ่งที่เล็กออกนะครับกิ่งนี้เล็กกว่านะครับ กิ่งนี้ใหญ่ก็จะคัดกิ่งเล็กออก นี่ โอเค แค่นี้นะครับ ด้านบนเนี่ยโอเคนะครับ ตำแหน่งโอเคหมด นี้ก็จะเลี้ยง กิ่งนี้จะดึงมาข้างหน้านะครับ ส่วนกิ่งนี้ก็จะ กิ่งพิเศษเนี่ยนะครับ ตาพิเศษก็จะดัดให้มันมีความ smooth นิดนึง แล้วก็ เลี้ยงปิดเป็นยอดก็จบแล้วสำหรับต้นนี้นะครับ ผมทำง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ คือผมจะไม่ค่อยรอเขียงเท่าไหร่นะครับ อาจจะรอแค่เขียง2เขียงก็ปิดยอดแล้วนะครับ ผมจะไม่แบบ ตั้งขึ้นไปเรื่อยๆ ต่อสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับ ก็จะแค่นี้ก็จบแล้วนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นเทคนิคการคัดกิ่งนะครับ ของบ้าน Gu Bonsai นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ สมาชิกทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ และถ้าเทคนิคไหน หรือผม ทำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้ามีเทคนิคที่แตกต่างก็สามารถแชร์กันได้นะครับ ผมเปิดรับนะครับ ก็ สามารถทำตามกันได้นะครับ หรือ ท่านมีไม้ของท่านก็ สามารถเอามาลองทำดูได้นะครับ สังเกตไม้ของท่านไปด้วยว่า มันตำแหน่งกิ่งมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ลองคัดตามผมก็ได้ หรือจะมีวิธีที่แตกต่างก็ได้นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กันด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ถ้าผมลงคลิปใหม่ๆท่านจะได้เห็นก่อนใครนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนกับเทคนิคการคัดกิ่งนะครับ กับต้นกระเสียวต้นนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ